านเอ้ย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 พูดผิดลูกจ๊ะ อะไรเหรอคะแม่ ดูอะไรอยู่เหรอ อ๋อ ดูนี่ก่อนสิ อันนี้น่ะ เอาแว่นลงแล้วเหรอ แล้วยายก็เอาแว่นขึ้นแล้วเหรอคะ อ๋อใช่พอดี นี่ไง อันนี้ ไหน อ๋อ TikTok อันนี้เหรอคะ ใช่จ้ะ TikTok คนนี้อร่อย เฮ้ย ยายคะ คุณยาย แม่บอกว่า TikTok อร่อยเหรอคะ เฮ้ยอ๋อยายพูดผิด แม่จะบอกว่า TikTok นี่ สนุกไหม สนุกค่ะ <laughs> เอาใส่แว่นขึ้นก่อนสิ นี่ TikTok ดู TikTok ด้วยกันไหมได้ค่ะ <laughs> กริ๊งกิ้งกิ้งกิ้งกริ๊งกิ้งกริ๊งกิ้ง เสียงใครโทรมาไหน เบอร์เขียนว่าเพื่อนเพื่อน ทีก้า โอ้ ได้ยินเสียงมือถือยายโทร ยายคะหนูขอรับหน่อย นี่ อันเนี้ยเป็นคนแปลกหน้า เพื่อนเพื่อนทีก้า คนแปลกหน้าก็ได้นะ อย่ารับเลยหนู ยายคะขอก่อนนะคะ ทำไมเหรอ ก็มันเขียนว่าเพื่อนเพื่อนของทีก้ายายอ่านออกหรือเปล่า ก็นี่ไงเพื่อนเพื่อนของทีก้า ใช่ไงก็เป็นเพื่อนเพื่อนของทีก้าหนูชื่ออะไร ทีก้า ก็ใช่ไงเพื่อนของหนู อ๋อเหรออ่ะ นี่สวัสดี ว่าไงทีก้า นี่ เรามานัดเพื่อนกันใช่ไหม เราจะไปที่ไหนกันเหรอ จำได้ไหมว่าเรานัดกันไปที่ไหนอะ จำได้หรือเปล่า มาบ้านกันไง อ๋อ มาเลยนะถึงหรือยัง จะถึงแล้ว อีกแป๊บเดียวนะ1 นาที ไปกันแล้วเพื่อนๆ ดิ้งดอง ดิ้งดง เสียงออดประตู เล่นอะไรนัดเพื่อนกับมือถือยายทำไมไม่เล่นกับมือถือตัวเองนะ มือถือหนูทำหายที่โรงเรียนค่ะ เฮ้ย ได้เสียงอะไรนะ โอ้ โห เพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรา บ้านเธอดูดีมากเลย ใช่ เธอมีหลายชั้นเหรอเนี่ย เธอก็เคยมาบ้านฉันแล้วนี่นา มาบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนละสิ ใช่ เสียงอะไรกันนะ TikTok ไม่ได้หมายความว่าอยากจะเล่น TikTok สักหน่อย อะไรนะ YouTube YouTube อะไรนะ YouTube YouTube อะไร YouTube แปลว่าอะไรอะไรคะ TikTok TikTok พูดแต่อะไร TikTok เราก็ต้องมีอะไรคือ YouTube บ้างไงคะ TikTok ก็ต้องเป็น YouTube บ้างค่ะ อ๋อ ลูกสาวเราเล่นมุกอะไรกันนะ YouTube YouTube TikTok TikTok YouTube YouTube ลูกๆค่ะ แม่ใครเห็นเหมือนที่หนูเห็นหรือเปล่า ใช่ลูก สวัสดีค่ะหนูนัดเพื่อนมาอีกแล้ว นัดเพื่อนมาทำไมอีกลูกเยอะตั้งแยะ ก็หนูเบื่อค่ะได้อยู่แต่บ้านได้อยู่กับพี่ชาวันๆไม่ทำอะไรได้แต่ทะเลาะกับโดนเถียงโดนดุโดนพี่ชาดุอีก หนูก็เลยอยากจะมาเล่นกับเพื่อนบ้างวันที่เสาร์อาทิตย์ด้วย เชิญแขกมาได้เลยค่ะใช่ น้องค่ะไปเถอะ โอเคค่ะ เอาแม่นั่งอยู่ตรงนี้นะ เย้ เข้าสู่บ้านของเรา นี่เธอฉันมีตุ๊กตาด้วย นี่ ให้เธอนี่ให้เธอแบ่งกันเล่นเนาะ <laughs> โอ้ฉันยังมีของเล่นอีกมากมาย มีเกมให้ด้วย นั่นมันเป็นเกมของมินิชานะเหมือนกันลูก ก็มันเป็นของหนูด้วยอันนึงหนูจะให้เพื่อนเล่น เล่นกันเลยอยากทำอะไรก็ทำไปโอเคบุบูบูฮะ อะไรเนี่ยเด็กๆมาแล้วเนี่ยโอ้โหทำได้เข้าของ ฮึบชึบ สนุกจังเลย แล้วก็เอามาทับยายอีกนะขอโทษค่ะคุณยายเฮีย โอ้โหไอชิบกุย อู้นี่อะไรนะเว้ย ตอนนี้มันคืออะไรวุ่นวายกันหมดแล้ว สนุกจุงเบย <laughs> ว้าวช่วยกันเพื่อนโยนกันขยะว้าว อุ้ยสนุกจัง ลูกๆพอ มันสนุกยังไม่พอค่ะ นี่มันวุ่นวายกันหมดแล้วบ้านเราต้องมาเป็นเรามาทำอีกแล้วเนี่ย นั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะคะบ๊ายบาย กด กระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเอ้ย เฮ้ก็มันยังสนุกไม่พอนี่นา นี่มาช่วยกันสิเพื่อนทำอะไรอยู่ล่ะปาของกันเอ้ยน้ำมันจะแตกเอา